ราชบุรี นับว่าเป็นจังหวัดที่มีลานกางเต็นท์ริมน้ำติดอันดับต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้ และที่นี่ยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมาย แต่สำหรับสายแคมปิ้งอย่างเรา ก็คือการที่ได้ไปหาที่กางเต็นท์สวยๆ ติดริมน้ำ ได้เล่นน้ำ แช่ตัว บรรเทาความร้อนจากสภาพอากาศในทุกวันนี้ Crazy Camp คือลานกางเต็นท์เปิดใหม่ในอำเภอสวนผึ้ง ที่นี่มีหลายโซนให้เลือกตอกสมอได้ตามใจชอบ ใครที่มองหาลานกางเต็นท์ติดริมน้ำต้องดูคลิปนี้ค่ะ Crazy Camp สวนผึ้ง ราชบุรี
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแคมปิ้งกันนะคะ แต่ว่าเรามาเป็นกองใหญ่เลย จริงๆก็มาถ่ายงานนะคะ มาถ่ายงานแบบว่างานเขางานเราหรืองานเราหรืองานเขา ก็เดี๋ยวเสร็จงานแล้วเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันต่อ แล้ววันนี้นะคะ เราก็อยู่กับพี่คิมด้วย พี่คิมกูต้าสตอรี่ฮัลโหล กูต้า เอาไว้
อันนี้แกล้งหรือว่ามั่วจริงเนี่ย
มุกลืม เวลาเปิด IG มันจะกูต้าสตอรี่ พี่คิมกูสตอรี่นะคะ ทางนู้นทางนู้นทางนู้นก่อน
ไม่เห็นไม่เห็น พี่อะจ้องกล้องค้างไว้นานๆดิผมไม่เคย
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ location แรกกันก่อนนะคะอันนี้คือจุดนัดของกอง อันนี้ก็คือนักแสดงร่วมของเรานะคะ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนี่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ช่องหมีพาเพลิน
สวัสดีครับอ๋อ หมีพาเพลินสวัสดีครับยังไม่ตื่นครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ยังไม่ตื่น ยังไม่ตื่น
ได้ออกทีวีแล้วครับแม่
แนะนำตัวกันหน่อยชื่อ
ครับแพทริกครับ
ไปแนะนำเสร็จแล้วไปขึ้นรถ คนนี้คือ
แป้นบาสครับผม
standby ไปขึ้นรถไว้เดี๋ยวมาแนะนำกันใหม่นะคะแต่ต้องรีบไป standby ก่อน
ไปเบรกโยนให้เบลพูดอ่ะ อาจารย์ก็ไม่ยอมพี่ซูโอตินเย็นหนึ่งแล้วก็เอสเปรสโซ่เย็นหนึ่งนะแค่นั้นนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่โลที่ 2 แล้วนะคะที่คาเฟ่ 899 Coffee ถ้าใครจะตามรอยก็มาได้เลยนะ บรรยากาศดีนะที่เนี่ยถ่ายรูปสวยด้วยนี่มีจุดชมวิวให้ดูด้วยนะคะ ตรงนั้น แล้วก็อุปสรรคของเรานะในการถ่ายงานก็คือฝนตกแล้ว ตัวไม่ถูก
ไม่ได้เราแบบว่าเราแบบว่าหลังกล้องอันนี้อย่าไปลงนะ ลงแบบตอนแบบสวยๆอย่างเดียวหล่อๆอย่างเดียวเลย
ทำไมอ่ะ
แต่นี่มาคือน้องเต็มตัวมากันหมดเลยนะ แต่งหน้ากันหมด
คุณไม่เต็มตัวหรือไง
ผมยืนสดอยู่คนเดียวเลยผม
เอ้าเขาบอกให้พี่คิงก็เกลี่ยให้ก็ได้
แล้วบอกหน่งนะบอกหน่งไปเอา cushion มานี่บอกเฮ้ยจะดีเหรอเดี๋ยวคนอื่นเขาจะมองเข้าใจยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็แบบตบแป้งนิดนึงเนี่ย
เวลาเราเป็นสาย outdoor เราก็นิ่งๆเรียบๆอย่าพูดถึงเรื่องเพราะเดี๋ยวเมียรู้บางอย่างเมียก็ไม่รู้
โอ้ยแต่พอพี่คิมนี่แบบแน่นกว่าใครเลยนะ ทางด้านหลังกล้องก็จะมีพี่อ่านนะคะพี่อ่านเป็นโปรดิวเซอร์ของกองนี้ค่ะ เป็นคนที่จ้างงานของน้อง แล้วคนนี้อาจจะน่าคุ้นๆหน่อยนะคะแบบว่าน่าจะเคยเห็นกันแล้วแหละ
เคยเห็นไหมครับ
แล้วเกิดจากช่องหมีพาเพลิน
ใช่ มีคนรู้จักเยอะเลยครับ
ฝนตกค่ะเราก็ต้องสลับซีนเพื่อที่จะถ่ายมันก็เลยมีเวลานั่งพักมากขึ้นนะคะเมื่อกี้ก็ออกไปเก็บ ซีนที่แบบขับรถมาแต่ว่าแสงมันไม่ได้อะวันนี้มันไม่มีแดดเลยดูฟ้าครึ้มขนาดนี้สำหรับเราอ่ะมันสวยนะ แต่งานเนี่ยมันไม่ได้ไงออกจะแบบซีเรียสกันนิดนึงดูหน้าแต่ละคนแบบว่าเคร่งเครียดมากมีแต่เราที่แบบยิ้มร่าเริงอยู่คนเดียว
เอาลงก่อน
ไม่เมื่อกี้ฝนยังตกอยู่เลยนะ
เวลามาคือ VIP ไงก็มีแบบผู้ชายกางร่มให้อย่างเงี้ย
และที่กลางร่มนี่ไม่ได้ฝนตกนะแดดเริ่มออกแล้ว
ใช่
งงไปหมดร่างกาย
มีอะไรพอดีมั่งอีกคนนึงนี่แบบว่า นั่งอีกแล้วเหงื่อออก ร้อน
ใช่ โอเคพอพูดคุยกันสักพักหนึ่ง พูดคุยกันสักพักหนึ่งก็พอ ปิ้นอย่าไปนิดนึงอย่าไปนิดนึงโอเคแพทริกอย่าตามนิดนึงโอเคครับ
5 4 3 2 action
แล้วไป
เกม
เล่นร้องเลยเล่นร้องเลย and action เล่นร้องไปโอเค
แล้วทุกคนไปด้วยเหรอไป
ครับ
โอเคครับ
ครับ
ได้ไปแล้ว1ซีนหลังจากฝนหยุดเราก็ถ่ายกันอย่างรวดเร็วเลยนะคะแบบไปไวๆเลยจะได้เสร็จทัน วันนี้แล้วเราจะได้ไปแคมป์กันต่อ
ครับ1 2 3
ตัดลงหล่อๆนะพี่กูล
บอกพี่กูลตัดดีๆนะ
ตัดดีๆนะอะไรที่แบบว่าตลกตลกไม่เอาเราไม่ใช่ตัดตลกนะ
อย่างสีเหลือง
yellow เฮ้ย
ปากสั่นเลยนะปากสั่น
เกือบลืมเหมือนกันนี้วิ่งอยู่ตรงนี้นี่ถึงแล้วจะ
บอกย้ำพี่กูลตัดดีๆนะ
ตัดดีๆนะอย่าเอาแบบเจ้าตลกปกฮาอะไรไม่ได้นะเดี๋ยวช่องอื่นเขาว่าเอ้ยจริงๆไม่ให้คนตลกปกฮานี่หว่าอย่างเงี้ย
สรุปพี่กูลตอบว่า
ไม่ได้ตัดนะปิดตัด
โอ้ย
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่น้ำป่าแห่งหนึ่งผมแบกังรับหน้าที่ดำเนินรายการนึกว่ารถมาตกใจ แล้วตอนนี้เราก็ต้องเอาชีวิตรอดฮะ
เราต้อง standby แล้วนะ
ขัดตลอดเลยคนกำลังเล่นกับกล้องเนี่ยเราเดินทางกันดีกว่าฮะ
อันนี้มันคือการกันซีน เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายข้างในนะคะลำธารเพื่อแบบจะเอา feel แบบเล่นน้ำชิลๆกับกลุ่มเพื่อนแก๊งๆอะไรอย่างนี้
อันนี้คือเราถ่ายสารคดีสัตว์ป่าเป็นแบกิวเป็นไง
ไหน
เดี๋ยวเราต้องจับหนอนด้วงมากินไหมเพื่อประทังชีวิต
เราต้องหาของป่าไหม เราต้องไปแบบว่า
มีความสุขอ่ะเหมือนมันอ่ะได้ความมัน
คือเราต้องลุยทางขรุขระแต่ว่าเรายังต้องมันอยู่
ใช่
เพราะว่าสมรรถภาพเขาเรียกนะสมรรถนะรถโทษทีฮะลิ้นพันไปหน่อย
ครับตอนนี้เราจะเอารถฟอเรสเตอร์นะครับลุยน้ำครับข้ามน้ำเลยเดี๋ยวเรามาดูอารมณ์สีหน้าคุณปิ้นนะครับคุณปิ้นนั่งหน้าด้วยจ้าเขาจะตื่นเต้นขนาดไหนโอ้ข้ามแม่น้ำครับผมดูกันครับ
มันเด้งไปไกลแท้
เออ
อยากให้มันทีเดียวแบบ ทีเดียว
ลองจ่อมเดียวหายไปเลย
คนอ่อนครับ เรียกเขาว่าคนอ่อน
นี่ก็จ่อมเดียวหายไปเลย
นู่นมันเด้งเข้าป่าไปเลย
นี่ขอไม่ต้องมองหน้ากันนะครับ
นะครับ
ถึงซีนเปียก เราต้องเปียกกันนะคะต้องลงไปลุยน้ำลุยนี่ไม่ใช่แค่รถลุยนะ เราอ่ะต้องลงไปลุยเปียกน้ำข้างล่างด้วย สอง
โอ้ สุดยอดเลยไม่เคยมาเลยที่เนี่ย
Action มา อะไร โอเค
หนาว บอกว่าอย่าให้โดนหัว ยังไม่โดน
เหนื่อยอยู่เด้อ ได้เล่นน้ำแล้วเย็นเย็นมากเลยนะคะ ชุ่มฉ่ำ ตอนนี้ชุ่มกว่า โลสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาจบกันที่แคมปิ้งนั่นแหละ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่แคมปิ้งฮิลอันนี้ก็คือวิวที่เราเคยนำเสนอไป EP ที่แล้วก่อนๆนู่นด้านหน้าปิ้นด้านหลังพี่หมีเนี่ยก็จะเป็นตะนาวศรีนะคะ เราถูกล้อมไปด้วยภูเขา เลิกกองแล้ว เรียบร้อยเดี๋ยวพวกเราก็จะต้องแยกย้ายกันแล้วอะแต่ว่าก่อนจะแยกย้ายเดี๋ยวเรามาวางแผนกันใหม่ก่อนว่า เราจะยังไงดีเราจะไปกินข้าวหรือเราจะไปหาที่พักกัน คืนนี้เรายังไม่มีที่พักนะคะ เราตั้งใจจะไปต่อแต่เราไม่ได้จองที่พักเอาไว้ยังไม่รู้ว่าคืนนี้จะต้องนอนที่ไหน เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้เดี๋ยวรอดูก่อน หาอะไรกินโอเค เย้เช้าวันใหม่แล้วนะคะ จากที่เมื่อวานเราไปถ่ายโฆษณาตัวหนึ่งมากับพี่คิมกูสตอรี่แล้วก็เพื่อนๆของปิ๊นอีก2คนโอ้โหเราขึ้นไปถ่ายที่แคมปิ้งฮิลด้วยนะถ้าใครดูตั้งแต่ต้นเนี่ยก็จะเห็นว่าวิวตอนเย็นเนี่ยมันดีมากๆเลยแสงสวยมากพอเสร็จปุ๊บเลิกกองเนี่ยเราก็มาพักกันที่ภูทาราซึ่งเป็นที่พักเจ้าของเดียวกับแคมปิ้งฮิลนั่นแหละแต่ว่าที่นี่มีบ้านพักด้วยนะคะเราก็แบบขอนอนสบายๆสักคืนนึงเพราะว่าเมื่อวานเราแบบเหนื่อยล้ากันมากเลยนะคะเป็นปวดขามากก็เลยแบบขอนอนสบายอาบน้ำอุ่นสักคืนนึงสระผมลืมบอกไปว่าที่ภูทาราเนี่ยมีบ้านพักแล้วก็ลานกางเต็นท์นะคะบ้านพักก็มีหลายหลังอยู่ก็ถ้าใครสนใจที่แบบว่าชอบลานกางเต็นท์ริมน้ำหรือว่าที่พักที่มีน้ำใกล้ๆเนี่ยก็มาที่นี่ได้นะคะราคาน่ารักเจ้าของน่ารักดูแลดีมากๆเลยโอเคแต่ว่าตอนนี้เราไปหาอะไรกินกันก่อนเนาะ หิวมากเลยพี่หมีไปไปไป ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านครัวนายดาบนะคะคราวที่แล้วเราเคยมากินแล้วตอนที่เรามาพักแคมปิ้งฮิลพี่สารเป็นคนพามานะ
ครับ
มันตรงกับวันอะไร
ก็จะมีอาหารป่าแล้วก็เป็นพวกตามสั่งค่ะอร่อยแล้วก็ราคา
วันเสาร์ อาทิตย์จันทร์ลอยกระทงวันจันทร์
โมมันวันเดียวก็พอ
ไม่แพงด้วยนี่
ไม่เราจะจัดกีฬาไง
ถ้าใครมาที่สวนผึ้งก็แวะเข้ามาทานได้นะคะ
เตะบอล วันเสาร์วันอาทิตย์ แล้วก็วัน
ถึงแล้วนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ลาน Crazy Camp แล้ว ก็โอ้โหกว่าจะมาถึงกินข้าวเสร็จใช่ไหมเราก็แวะหาตลาดเพื่อที่จะซื้อผักซื้อของสดเอามาทำกับข้าวกินเย็นนี้นะคะ นี่ ลานเขาน่ารักดีนะเขียวทั้งลานเลย ตรงนู้นมีน้ำด้วย แต่ว่ายังไม่รู้นะว่าจะกางที่ไหนดีเราลองเดินดูก่อนไหมเราเดินดูรอบๆลานก่อนดีกว่า นี่ตรงนู้นมีคนกางด้วย ทุกคนคะพอแบบว่าเรา มาใหม่ใช่ไหมแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปกางที่ไหนดีแล้วก็เดินมาเจอกับพี่โอ๊ตนะคะซึ่งเป็นเจ้าของลานที่นี่พอดีเลยพี่โอ๊ตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เห็นว่ามีตั้งหลายลานเลย
ครับผม
เดี๋ยวปินจะให้พี่โอ๊ตช่วยแนะนำได้ไหมคะว่าลานไหนเป็นยังไงบ้าง
ก็มี6โซน มี6ลานด้วยกัน เดี๋ยวไปเดินดูกันไหมครับ หรือว่ายังไงดี
เดินดูก็ได้ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวไปเดินดูดีกว่าให้พี่โอ๊ตช่วยแนะนำด้วยเห็นว่าที่นี่เพิ่งเปิดใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
นะครับ ได้ ครับ เพิ่งเปิดครับ เพิ่งเปิดครับ
เปิดได้นานหรือยัง
ก็เปิดไปทำไปเปิดยังไม่ถึงเดือนเลยครับ
อ๋อ
เปิดใหม่ๆเลยนะครับ
เราก็เป็นกลุ่มแรกๆน่าจะ
แสดงว่าเราเป็นเจ้าแรกที่มารีวิวใช่ไหมคะ
ใช่เจ้าแรกที่มารีวิวเลย
เจ้าแรก
ผมเป็นสายแคมป์อยู่แล้ว แล้วก็มีพรรคพวกที่ชอบแคมป์ เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำแคมป์ที่เป็นจริตเรา หมายความว่าผมก็จะไม่ค่อยรับลูกค้าเยอะ คุยถูกคอก็รับ ถ้าไม่เข้าใจกฎเราหรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีผมร้านผมก็อาจจะไม่รับ เอาความสุขเป็นที่ตั้งครับ
อันนี้มาเดียวกับแนวเดียวกับเป้เลยเนี่ย
ใช่ คล้ายๆกันเลย
อินดี้เหมือนกัน
<laughs> อินดี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
โอเคไปดูร้านดีกว่าฮะ
โอเคค่ะให้พี่โอ๊ตช่วยแนะนำนะคะว่าตรงไหนอะไรยังไงบ้างจุดเด่นของเรา
ได้ครับ ได้เลย
ตรงนี้เป็นลานที่เท่าไหร่คะพี่โอ๊ต
เป็นลาน6ครับเป็นลาน camp car หรือว่าถ้าเกิดใคร
ลาน 6
ถ้าเป็นรถ 4 wheel เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือลงมาได้ แต่ถ้าสำหรับลูกค้าบางท่านที่แบบอยากติดริมน้ำเนี่ย
ว้าว
ก็เอารถเข็นลากลงมา
เอาเต็นท์มากางได้ริมน้ำนะคะทุกคนด้านซ้ายมือของปิ๊นเนี่ยเป็น
ใช่ ทำได้
ลำธารมีโขดหินสวยถ่ายรูปสวย feel ดีมากเลยอ่ะ
เป็น feel น้ำตกแล้วก็น้ำไหลมาจากน้ำตกเก้าโจนนะน้ำตกเก้าชั้นเนี่ยแหละครับห่างกันเนี่ยตรงนี้700 เมตรเองครับ
อ๋อก็เป็นที่เที่ยวใกล้ๆ
ใช่ครับ
ถ้าแบบมาพักที่นี่ก็สามารถไปเที่ยวที่นู่นได้
ไปเที่ยวน้ำตกเก้าชั้นนะครับแล้วก็น้ำพุร้อนบ่อคึงก็ประมาณไม่ถึงกิโลประมาณกิโลนึงก็สะดวกมีฟังก์ชันในการท่องเที่ยวง่ายๆ
ร้านน่ารักมากเลยนะคะแบบเห็นว่าเป็นชั้นเป็น layer ใช่
มันมี step เป็น contour ที่แบบว่าลูกค้าก็มีความ private ในโซนแต่ละตัวเอง
ใช่ค่ะ
อย่างบางทีถ้ามาเป็นกรุ๊ป 4-5 หลังก็อาจจะเลือกโซน3โซน4ซึ่งเป็นสเกลที่กำลังดี
มันดีตรงที่ camp car เราไม่ได้แบบว่าจำกัดว่าแค่กางตรงนี้นะแต่สามารถไปได้หมดเลย
ใช่ใช่ camp car ก็เนี่ยมี5กับ6แต่ส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
camp car เขาลงมาได้เขาก็จะมาลงมาริมน้ำอยู่แล้วแล้วก็
ลงมาริมน้ำได้ด้วย
step ของการกางเนี่ยมันจะไม่บังกันสมมติรถ camp car ลงมาเนี่ย tent พื้นข้างบนเนี่ย
ก็ยังเห็นวิวอยู่
ยังเห็นวิว ถ้าเกิดเป็นเรียบๆเลยอย่างเงี้ยก็จะโดนบังกัน
มันบังเนาะ ค่ะเป็นอยากจะลงไปแช่น้ำแล้วตอนนี้อากาศเดี๋ยวมันได้มากเลย <laughs> อยากจะพุ่งลงไปในตอนนี้เลย <laughs> เอาไงคะพี่หมีพี่หมีกลางตรงไหนดี
ตรงไหนก็ได้ฮะ
ลานเขาน่ารักนะดูดิ คือถนนน่ะทำเป็นทางไว้ให้รถเข็นลากมาหรือจะเดินเล่นอะไรอย่างงี้ก็ได้
ปั่นจักรยานก็ได้ครับ
ใช่ใช่แล้วก็มี
ลากของก็ง่าย
ไฟ มันดูแบบคลาสสิกมากเลยเอาลานนี้คือลานสี่
หลังจากเราดูมาทุกลานแล้ว
นะคะ ใช่เราเดินทั่วทั้งลานแล้ว
จบที่ลาน4
เอาเลยพี่หมีขนของหิวน้ำจังเลยขอกินน้ำหน่อยได้ไหม
ทำไมอ่ะ แดดหายอีกแล้ว
เมฆก้อนใหญ่กำลังมาอ๋อมันผ่านไปแล้วนี่ก้อนใหญ่ที่ฝนจะตกอ่ะแสดงว่าเดี๋ยว ฝนอาจจะไม่ตกก็ได้นะ ฝนตกจ้า ดีนะที่พี่หมีนะคะกาง tarp ไว้แล้วปิ๊งก็กางโต๊ะกางอะไรมันก็เลยมีที่วางของที่นั่ง อ๋อนี่รวบเก็บเข้ามาพี่โอ๊ตมาช่วยด้วยนะเมื่อกี้โอเคเย็นดีนะตอนแรกมีแดดตอนนี้แบบเย็นละปิ๊นมองว่าร้านนี้นะถ้าเปิดให้บริการแบบ 100% แล้วเนี่ยน่าจะเป็นร้านที่ได้รับความนิยมพอสมควรเลยเพราะว่าร้านเขาน่ารักจัดเป็นโซนชัดเจนห้องน้ำเยอะนะคะมีน้ำอุ่นด้วยมีลำธารมันครบอ่ะใกล้ๆก็มีที่เที่ยวมีน้ำตก มีอะไรนะบ่อน้ำพุร้อนใกล้โอ๊ะป่อยด้วยถ้าเดินทางไปก็ไปไม่ยากเราเป็นชอบอ่ะคือมันโอบล้อมไปด้วยภูเขาและต้นไม้มองไปทางไหนก็มีแต่สีเขียว นี่คือ ที่ตาเพิ่งสอดใส่มองไปมานี่คือกำลังมองหาที่ที่แบบว่าจะไปนั่งเล่นวาดรูปตากลมอะไรอย่างนี้อยู่นะแต่ตอนนี้มันยังออกไปไหนไม่ได้ค่ะฝนตกอยู่เดี๋ยว รอฝนหยุดเคลียร์ตรงนี้กางเต็นท์จัดของอะไรให้เรียบร้อย หมดเวลาพอดีมั้ง <laughs> คงได้ทำข้าวเย็นเลยอ่ะ พี่หมีไม่ไหวแล้วนะครับ ฝนตกตกหยุดหยุดเนาะแต่ไม่ได้ตกแรง
ใช่เพิ่งหายโควิดไงเป็นลองโควิด
เชยมากเลยคนอื่นเขาเป็นโควิดกันตั้ง 2-3 รอบแล้วพี่หมีเพิ่งเป็น
เชยไม่เชยไม่รู้แต่เดี๋ยวนี้คือจะเป็นลมเลย ไม่มีแรงแล้ว
เหนื่อยเหนื่อย
ปกติแคมป์แค่นี้ไม่เหนื่อยไงนี่แบบว่ายกแบบว่า ไม่กี่รอบก็จะเป็นลม
ก็หลายรอบอยู่นะ
ยุ่งมากเลยโอ้โห
ยุงเยอะ เดี๋ยวหาอะไรกันยุงก่อน ไม่ได้ถ่ายตอนหุงข้าวเลยอะพี่หมีอุตส่าห์ไปถอยหม้อหุงข้าวมาใหม่นะคะทำไมพี่หมีถึงซื้ออันนี้มา
ก็เห็นหุงข้าวตูดไหม้ตลอดเลย
เป็นหม้อดีกว่าจะได้ไม่มีข้ออ้างใช่ไหมตัวนี้ไม่กินไฟด้วยใช่ปะ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จแล้วดีกว่าว่ามันจะ work ไหมถ้า work เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูอีกทีนึงแล้วก็แปะลิงก์ไว้ให้ทุกคนได้ไปตามกันได้โอเคปะโอเคอันนี้กดเรียบร้อยแล้วนะคะไปทำอย่างอื่นต่อ อรุณสวัสดิ์นะคะ เช้าแล้ววันนี้อากาศสดชื่นมากเลย ตอนแรกฝนเหมือนทำท่าจะตกนะ ฟ้าครึ้มๆมาแต่เหมือนว่าเมฆมันโดนลมพัดไปนะคะ ก็ไอ้ที่ครึ้มๆไปอ่ะก็โดนเมฆพัดไปไม่รู้หมดหรือยัง <laughs> ยังไม่หมด เวลาเราถ่ายเนี่ยแสงมันก็เลยแบบจะเปลี่ยนวูบวาบหน่อยนะคะ แล้วเช้าวันนี้เราก็จะทำอาหารกันง่ายๆ เพราะว่าเราอาจจะต้องออกไปทำกิจกรรมข้างนอกออกไปเที่ยวข้างนอกหรือเปล่า หรือว่าจะไปเล่นน้ำนะคะ ปินไม่อยากแบบว่าต้องมา เตรียมของอะไรเยอะแยะก็เลยแบบว่าจะหาอะไรกินง่ายๆจำได้ไหมเมื่อคืนเรามีน้ำพริกอยู่นะคะ ก็เราก็ยังมีอยู่นะ เป็นน้ำพริกทานคำนึงมีน้ำพริกไข่ปูกับน้ำพริกปลาเค็มนะตัวนี้ก็เป็นน้ำพริกไข่ปูนะคะ เป็นไข่ปูของแท้จากเมืองตราดเลยนะ ก็จะเป็นแบบว่าน้ำพริกที่ผสมไข่ปูอ่ะมันจะมีรสชาติที่เปรี้ยวนำแล้วก็หวานเค็มตามมาคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย อร่อยมากๆ ไข่ปูแบบว่าเป็นก้อนๆเลยนะคะ มีทั้งแบบกระปุกแล้วก็แบบซองด้วย อีกรสนึงก็มีเป็น ปลาเค็มนะคะ รสชาติกลมกล่อม อันนี้กลมกล่อมจริงๆ กลิ่นแบบว่า พอกินเข้าไปแล้วกลิ่นปลาเค็มแบบอบอวลอยู่ในปากเลยอะมีรสชาติเค็มหน่อยๆนะคะ อันนี้คือมันสะดวกกับการมาแคมป์ เราไม่ต้องทอดปลาเค็มให้แบบว่ากลิ่นปลาเค็มเนี่ยตลบอบอวนไปถึง tent อื่นเพื่อจะไปรบกวนเขาอะไรอย่างนี้ไม่มีนะคะ เราก็จะมีปลาเค็มทานง่ายๆกันที่แคมป์ มีทั้งแบบกระปุกแล้วก็แบบซองเหมือนกัน ตัวนี้ถ้าสนใจสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่แอปนะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ที่ด้านล่าง แล้วสำหรับแฟนๆช่องหมีพาเพลินนะคะ มีส่วนลดพิเศษให้ด้วย ถ้าซื้อครบ 599 ลดไปเลย 50 บาท แล้วถ้าสั่งแบบซองนะคะ ครบ 3 ซองเนี่ยก็มีส่งฟรีให้ด้วยค่ะ พี่ลืมบอกไปเลยว่าตัวปลาเค็มนะคะ เขาเป็นปลาเค็มแท้จากเมืองจันทร์เกรดพรีเมียมเลยนะ แบบซองเนี่ยขนาด 50 กรัม มื้อนึงเนี่ย 1 ซองทาน 2 คนได้แบบพอดีเลย จะบอกว่าอันเนี้ยไม่ได้ใส่วัตถุกันเสียนะคะ แล้วก็ไม่ได้เจือสีด้วย ส่วนการจัดเก็บนะคะ ถ้าแช่เย็นหรือว่ายังไม่เปิดกระปุกเนี่ยสามารถเก็บได้ 1 ปี แต่ถ้าเปิดกระปุกแล้วเนี่ยแช่เย็นเอาไว้ก็เก็บได้อีก 2 อาทิตย์ค่ะ ตัวน้ำพริกไข่ปูนะคะ เขาจะมีรสชาติเปรี้ยวนำ แล้วก็หวานเค็มตามมา คล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ โอ้ย นี่กินไปนิดเดียวคือแบบน้ำลายสอแล้วอะ ปลาเค็มรสกลมกล่อมนะคะ กลิ่นคล้ายๆน้ำพริกบางอย่างนะ แล้วก็มีกลิ่นปลาเค็มอบอวนอยู่ในปาก มีรสชาติเค็มนิดๆ มันไม่ออกแบบน้ำพริกจ๋า แต่ว่ามันจะมีความเป็นปลาเค็ม แล้วก็มีกลิ่นแบบผู้ดี กลิ่นปลาเค็มไม่แรงนะคะ หอมๆ ชื่อแบรนด์เขาอ่ะคือทานคำนึง แต่ทานคำนึงปิ้นว่าไม่พอนะ ต้องทานหลายคำค่ะ ส่วนช่องทางการสั่งซื้อเดี๋ยวปิ้นทิ้งไว้ให้ที่ description ด้านล่างนะ พร้อมโปรโมชั่น รายละเอียดทุกอย่างเดี๋ยวปิ้นทิ้งไว้ให้ที่ด้านล่าง โอ้ย โค้กวุ้น นี่ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นวุ้นนะ ดูดิ เดี๋ยวเทให้ดู มันลงไปแต่น้ำอ่ะ วุ้นมันคาอยู่ นี่เราเอาโค้กแช่ตู้เย็นไมคูแมนนะเนี่ย พี่หมีตั้งไว้กี่องศา
13ครับ
13 องศา ทำโค้กวุ้นได้ นี่ถ้าใครแบบสายเบียร์วุ้นนะ ต้องชอบแน่ๆ ว้าย โค้กวุ้น <laughs> นี่คือเราติดใจตู้เย็นไมคูแมนมากๆเลยนะ ตั้งแต่ได้มาพี่หมีคือพกมาทุกทริปเลย เพราะว่ามันสะดวกแล้วก็กินไฟน้อย เพราะว่าเวลาแบบว่าตู้เย็นน่ะมันเย็นแล้วใช่ไหม เขาก็ทำหน้าที่เหมือนเป็น cooler นะ เก็บความเย็นไว้ข้างใน ทำให้ของข้างในอ่ะมันยิ่งเย็นเข้าไปอีกนะ ทุกคนคะเราได้ของฟรีมากินเล่นกันแล้วนะ อันนี้ก็คือบัวลอยไข่หวานได้มาจากพี่ๆกลุ่ม tent หลังคาเอเวอเรสต์นะ น่ารักมากเลยเขาทำมาให้เรา เรา ทำอะไรให้เขาบ้างดีไหม
มีอย่างเดียว
เรามีอย่างเดียวอ่ะ เรามีแต่วอฟเฟิล เราทำวอฟเฟิลให้เขาได้ไหม เขาน่าจะทำเองนะเนี่ย อุ่นๆเลย
ใช่
นี่เราไปแบ่งเขานะคะ เขาอยู่กันนั่งอยู่เป็นกลุ่มเลย เอาขนมมาให้ค่ะ แต่
ขอบคุณมากเลยโอ้โห
ไม่น่าจะพอ เอามาสักขนาดนี้จะพอรับรับรับทุกคนมารับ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 กินจังเลย
วอฟเฟิล ขนมก็สวยแต่น้อยกว่าคนทำครับ ไม่แล้วเป็นกขอคอย
เราประเภทกขอคอไง หมีพาเพลินอะผม follow อยู่อะ
จ้าจ้า
ผม follow อยู่หมีพาเพลิน
โอ้ยกล้องพี่ป้ายสู้กล้องหนูไม่ได้เลย
กล้องนี้เจ๋งกล้องนี้เจ๋ง
โอเคหนึ่งสองสาม
อะไรฮะ
ฝนตกอีกแล้วนะคะ ตอนแรกกะว่าจะลงไปเล่นน้ำแล้วนะ ให้ตัวเปียกๆ แล้วฝนลงเม็ดจ้า
เมื่อกี้บอกว่าตกนิดเดียวแหละ
ตกนิดเดียวอุตส่าห์ยืนตากฝนให้ตัวเปียกตั้งนานเพราะอากาศมันร้อนใช่ไหมจะได้เย็นๆ ยืนอยู่ตั้งนานไม่เปียก <laughs> พอมันตกหนักก็เลยต้องรีบเข้ามา ตัวเปียกเฉย เดี๋ยวรอฝนหยุดอีกสักนิดนึงเดี๋ยวลงไปเล่นน้ำไปเล่นตอนฝนตกกลัวเป็นตะคริว
และแล้วฝนก็ตกลงมาสร้างความเย็นสดชื่นไปทั่วทั้งลาน สิ่งที่ทำให้เราหลงรักในการแคมปิ้งก็คือ เราไม่จำเป็นต้องรีบร้อน ทำตัวสบายๆ นั่งมองฝนตก ปล่อยสมองให้มันโล่งๆ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
Lost in the sight of you alone. Here I'll stay till dawn. The breeze in the sky of you alone. Here I'll stay till dawn. Stay till dawn.
มาแช่น้ำนะคะ มันเย็นมากเลยอ่ะ ตอนแรกแบบว่าลงไปหนาวเลยขนลุกลงไปขนลุกหนาวมากๆ ตอนนี้ตูดเปียกแล้วจ้ะ พี่หมีถ่ายรูปนานมาก ก็เลยแบบอ่ะไหนๆตูดเปียกไปแล้วก็แช่ไปเลยแล้วกัน ให้เปียกแค่ท่อนล่างนะคะ จะได้เปลี่ยนง่ายๆ เอาท่อนบนเก็บไว้ก่อน ไปกลับเต็นท์เราดีกว่าทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าปั๊มปตท เราออกมาเที่ยวงานวินเทจ ไม่รู้ว่ามันต้องเข้าไปยังไง เราโทรหาพี่โอ๊ตก่อน พี่โอ๊ตเจ้าของร้าน Crazy Camp เป็นคนชวนเรามานะคะ ถ้าเข้าไปเองไม่รู้ว่าต้องทำอะไรยังไงติดต่อตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวเราโทรหาเขาให้เขาออกมารับดีกว่า
ตอนที่เราไปอ่ะเป็นช่วงที่เขาจัดงานรถวินเทจพอดี เราเลยได้มีโอกาสเข้าไปเดินชมภายในงาน โอ้โห ทั้งสนุกทั้งตื่นตาตื่นใจที่ได้เห็นรถคลาสสิก นี่เห็นเก่าๆแต่ละคันเนี่ย ราคาแรงทุกคันนะคะ
เมื่อกี้เราอยู่หน้าเวทีนะคะ เสียงดังมากเลยคุยอะไรไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม เขาบอกว่างานนี้นะไม่ได้จัดทุกปี แล้วก็ไม่ได้จัดบ่อยๆด้วย จะจัดก็คือเหมือนตามอารมณ์ แอดมินมารวมตัวกันแล้วโอเคจัดเลย แล้วก็เป็นงานเฉพาะกลุ่มนะ เป็นงานรถวินเทจก็จะมีมอเตอร์ไซค์ส่วนมากก็จะเป็นฮาร์เลย์ทั้งนั้นเลยนะคะ ดูเขาแบบสนุกกันมากเลยอะ เราไม่ได้มีแก๊งอยู่ที่นี่ไงถึงจะเข้ามาเป็น VIP แต่เราไม่รู้จะไปคุยกับใครอ่ะ ก็เลยแบบว่าถ่าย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 เดินเล่นแป๊บหนึ่งดูนู่นดูนี่
แต่งานสนุกดีนะ
ดูรถสวยๆเพียบเลยนะทุกคนต้องขอบคุณพี่โอ๊ตด้วยนะคะ ที่พาเข้ามาในงาน เอ้ยแต่เมื่อกี้มีคนจำปินได้ด้วยนะ เป็น FC ละครสั้น เขาบอกว่าดูละครสั้นบ่อยเห็นอยู่อะไรอย่างงี้จำได้มาขอถ่ายรูปดีใจ ปินตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตี 5:30นะคะ เพื่อจะไปใส่บาตรที่ตลาดโอปอย แต่ว่าไม่ตื่น ไม่รู้ด้วยซ้ำคือหลับลึกมากนะ อาจจะแบบสะสมมาหลายวันมันคงเหนื่อยอะเนอะปกติอะไรก็แก๊กนิดหน่อยปินตื่นง่ายมากเลยนะเลยอดไปใส่บาตรนะคะ แต่ว่าเราก็จะไปตลาดโอปอยกัน เพราะว่าเราจะไปหามื้อเช้ากินกันที่นั่น รีบไปไหมพี่หมีตอนนี้มัน9 โมงแล้วอะปินตื่นมาก็7:30ละรีบไปรีบไปรีบไป
คิดไม่ผิดจริงๆเลยที่เลือกฝากท้องไว้กับตลาดโอปอย เพราะที่นี่มีของกินอร่อยๆเยอะมาก เรามาเดินตลาดชุมชนกะเหรี่ยงทั้งทีอ่ะ ก็ต้องทำตัวให้มันกลมกลืนหน่อยว่าไหม
อันนี้ไปเที่ยวกันมานะครับ
ใช่ค่ะไปเที่ยว
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้วค่ะ
ยังไม่กลับ
อ๋อ
กลับพรุ่งนี้
ไปกางเต็นท์อยู่ค่ะ
กางเต็นท์ฝนตกจบเลยเซ็งเลย
ใช่
มันนอนแล้วมันยุบยับยุบยับเลย
เราอยู่ที่ร้านปะยางนะคะล้อหลังอ่ะยางมันซึมอ่ะพี่หมีก็เลยต้องมาหาร้านปะยางพี่หมีบอกว่าตอนแรกมันเติมลมมาแล้ว35แล้วพอเมื่อวานเติมอีกทีมันเหลือ11ก็เลยต้องบอกว่าหาที่ปะดีกว่ามันน่าจะรั่วแหละที่นี่เขาเลี้ยงหมาไว้เต็มเลย แล้วเขาเลี้ยงอย่างดีด้วยนะอยู่ในห้องแอร์อันนี้รอดูหมาร้องเพลงเขาบอกว่าเดี๋ยวเวลาเปิด
เนี่ยร้องนะ
อุ้ยร้องเพลงแล้ว แล้วพี่เขาเปิดเพลงแล้วมันร้องเพลงตาม ไอ้พวกนั้นเป็นคอรัส
คอรัส
เห็นไหมตัวนี้ร้องนำแล้วตัวอื่นร้องตาม
อีอ้วนมันชอบร้องเพลงค่ะ เพลงชาติเพลงอะไรตอน
เอาใหญ่เลยดูมิ้นดูดิเอาเลย
พอปิดเพลงแล้วหยุดร้องเลยอ่ะ
เป็นนักร้องตัวจริงครับกินเหล้าด้วยนะ
นี่เอ้ยกินเหล้าด้วย
กินเหล้า
หมากินเหล้าแล้วชอบร้องเพลงใช่ไหม
เวลาผมกินเหล้าเนี่ยมันจะไปนั่งเฝ้าไงพอไปนั่งเฝ้าใช่ไหมเราก็ให้อาหารเราก็เลยลองชงเบียร์ให้มันเอาเบียร์ให้มันแก้วมันกินหมดเลยนะเบียร์ขวดนี่มันเห็นขวดเบียร์ไม่น่าดีใจมาก เรื่องจริง <laughs> นี่ลองซื้อเบียร์มามันเห็นขวดเบียร์นะเปิดนะมันลุกขึ้นนะกิน
หมาขี้เมาด้วย
พอมันกินเสร็จมันก็เมามันก็นอนไอ้อ้วนเนี่ย
เสร็จแล้ว โชคดีมากเลยนี่ เราวนไปหาตั้งหลายที่ไม่เจอเขาบอกว่ามีที่นี่
อันนี้มาถ่ายทำคลิปด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อช่องอะไรนะ
หมีพาเพลิน
อันนี้ชื่อร้านอะไรครับ
ได้ครับไม่เป็นไรได้ครับได้ครับ
ที่ร้านยางเลยฮะ
KN ยางยนต์ครับ เนี่ยตามป้ายเนี่ยนะพี่เนี่ย
อยู่ที่ตัวตลาดสวนผึ้งเลย
ในตัวอำเภอเลย
อ๋อมีร้านเดียวนะคะที่ปะยางได้แล้วก็เปลี่ยนยางได้
ใครยางรั่วก็เชิญร้านนี้เลย
ใช่ถ้าใคร เจอปัญหายางรั่วแบบเราก็มาที่นี่ได้เลยนะคะ ไม่งั้นต้องไปอีกไกลเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันก็เลยไป
ปินเพิ่งรู้ว่าบ่อน้ำร้อนที่เขาบอกมันคือบ่อน้ำแร่ธรรมชาติเหรอนึกว่าแบบมันเป็นออนเซ็นที่แบบแช่ข้างในนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ ไม่รู้เหมือนกันเข้าไปดูเลย
ไม่รู้เข้าไปดูไหมอุ้ยเราไม่มีพกเงินสดมา
เข้าไปก่อนก็ได้ฮะ
ไปดูก่อนเดี๋ยวค่าเข้าชม5 บาทนะแล้วที่นี่มีลานกางเต็นท์มีบ้านพักให้ด้วย อ๋อมันเป็นแบบนี้ก็คือปินไม่เคยมานะฝั่งมันจะมีแบ่งเป็นสองฝั่งฝั่งหนึ่งอ่ะแช่ทั้งตัวเลยฝั่งนี้ก็จะแช่เท้า ตรงนี้ก็คือเขาลงไปแช่กันเลยอ่ะส่วนมากเวลาเขามาก็เหมือนมาเล่นน้ำตกอ่ะเตรียมเสื้อผ้ามาแต่ เราไม่รู้ไงเราไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะอยากลองแช่เท้าไหมพี่หมี
มาเที่ยวสวนผึ้งตั้งหลายครั้งเพิ่งรู้ว่าที่นี่มีบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติด้วยสุดท้ายเราก็หนีไม่พ้นธรรมชาติบำบัดใครที่มาเที่ยวสวนผึ้งและไม่รู้ว่าจะไปพักที่ไหนลองมากางเต็นท์ที่ลาน crazycamp ดูก็ได้นะคะ นอกจากจะได้ผ่อนคลายไปกับวิวภูเขาต้นไม้สีเขียวสวยๆมีน้ำให้เล่นแถมยังใกล้ที่เที่ยวหลายที่อีกด้วย บางทีถ้าได้มาเองเนี่ย มันอาจจะสนุกกว่าการดูผ่านหน้าจอก็ได้นะ